สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2567 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตรปีจอนะครับ หรือว่าคนเกิดปีหมานะครับ ว่าในเดือนมีนาคม 2567 นี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ และต้องบอกว่าในปี 2567 นี้เป็นปีชงของคนเกิดปีจอด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักคนเกิดปีจอจะต้องระวังหรือว่ามีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตรปีจอนะครับในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่ามีไพ่ Temperance ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีจอในเดือนมีนาคมนี้การทำงานมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานเพิ่งย้ายงานต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะต้องจัดระเบียบหรือว่าวางแผนนะครับในการทำงานให้ดีและยิ่งมีไพ่ The Devil ขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงลักษณะของการที่เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คนเกิดปีจอเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายบางทีอาจจะเรียกได้ว่าไม่คำนึงถึงสุขภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานที่ต้อง balance ชีวิต ในด้านอื่นๆให้ดีด้วยนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายรวมถึงถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจในเดือนมีนาคมนี้ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงนะครับหรือว่าการมีปัญหากับหุ้นส่วนมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ครับคนเกิดปีจอครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าในเดือนนี้เรียกได้ว่าการค้าขายไปได้แบบเรื่อยๆนะครับก็ไม่ถึงขั้นกับแย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายรวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหา นะครับโดยเฉพาะใครที่เช่าที่เขาค้าขายเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายส่วนคนค้าขายออนไลน์ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการส่งของไปแล้วโดนตีคืนหรือว่าไม่รับของอันนี้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นบ่อยในเดือนมีนาคมนี้ต้องวางแผนให้ดีนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างในเดือนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการโยกย้ายนะครับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบบางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเปลี่ยนงานต้องย้ายงานนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการโดนโยกย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับสิ่งที่คนเกิดปีจอต้องระวังในเดือนนี้ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทนั่นก็คือระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบ นะครับจากนายจ้างนั่นเองคนเกิดปีจอทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนเกิดปีจอทำงานหรือว่าทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับรักษาสมดุลนะครับในเรื่องอื่นๆให้ดีด้วยนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายครับในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าดวงการงานแม้จะไม่ดีนักนะครับแต่เรียกได้ว่าคำทำนายใดที่นะครับฟังแล้วนะครับเป็นไปในทางลบก็ขอให้คนเกิดปีจอนั้นมีสติแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินของคนเกิดปีจอในเดือนมีนาคม 2567 นี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตรปีจอนะครับหรือว่าคนเกิดปีหมานะครับในเดือนมีนาคมนี้ครับเปิดไพ่ขึ้นมาการเงินของคนเกิดปีจอต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังครับเดือนมีนาคมนี้มีไพ่ ผู้รับใช้แห่งดาบขึ้นมานั่นหมายความว่าเป็นเดือนที่คนเกิดปีจอนั้นมักจะใช้เงินตามอารมณ์นะครับมักจะใช้เงินนะครับอย่างไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังจนทำให้หลายๆครั้งเนี่ยการเงินอาจจะมีปัญหาหรือว่าการเงินอาจจะติดขัดได้เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้คนเกิดปีจอต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับไพ่เก้าคทาจะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่าแม้มีเงินไหลเข้าแต่ก็มีเงินไหลออกอยู่ตลอดเวลาการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่คนเกิดปีจอในเดือนมีนาคมนี้เพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายอะไรต้องระวังให้มากมีไพ่ The Lover จะพูดถึง การที่เรานั้นมักจะใช้เงินตอบสนองความต้องการของตัวเราเองหรือว่าหมดเงินไปกับการเข้าสังคมกับเพื่อนฝูงซะเยอะเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคนเกิดปีจอต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายเอาไว้เยอะๆเลยนะครับมีสติในเรื่องของการใช้เงินให้มากๆนะครับส่วนใน มุมดีๆต้องบอกว่าในเดือนนี้หากใครที่มีในเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนี้เงินกู้หนี้นอกระบบนะครับหรือว่าเป็นหนี้เงินผ่อนสินค้าใดๆก็ตามไพ่ The Lover จะพูดถึงการที่จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำดีๆหรือว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินกับคุณทำให้คุณนั้นผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนั่นเองคนเกิดปีจอทั้งหลายครับเอาละครับส่วนในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดปีจอนั้นไม่เด่นนะครับจะไปเด่นในเรื่องของดวงการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงซะมากกว่าเรียกได้ว่าถ้าไม่เหนื่อยไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินก็ว่าได้คนเกิดปีจอทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับดูพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเราส่วนหนึ่งครับและส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมานะครับใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ค่อยได้สร้างกุศลก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลหรือหากทำบุญก็ทำบุญให้หลากหลายด้วยนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายครับเอาแล้วครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญดวงการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าในเดือนมีนาคม 2567 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีจอนะครับหรือว่าคนเกิดปีหมานะครับในเดือนมีนาคม 2567 เปิดไพ่ขึ้นมาครับความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสนะครับไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงพลังงานด้านลบอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดปีจอต้องฝ่าฟันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับในเดือนมีนาคมนี้ถ้าบอกว่าใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนแห่งบททดสอบนะครับมีอุปสรรคมีปัญหาให้ต้องก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเริ่มต้นคบหาดูใจกันอาจจะต้องจับมือกันให้แน่นๆนะครับแล้วก็ใช้สติให้มากๆนะครับใช้หัวใจในการ พากันก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้นะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายเดือนนี้อุปสรรคปัญหาทางความรักค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วไพ่10ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการมีความขัดแย้งหรือว่ามีทัศนคติบางอย่างที่คิดเห็นไม่ตรงกันจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้นะครับให้ระวังในเรื่องของการกระทำและคำพูดให้มากระวังจะไปกระทบใจคนรักจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ครับคนเกิดปีจอทั้งหลายในเดือนมีนาคมนี้ถ้าเป็นคนโสดกันบ้างคนโสดต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่คนโสดเองยังโฟกัสกับเรื่องงานยังไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็รวมถึงการที่ยังไม่เจอคนที่ชอบยังไม่เจอคนที่ใช่ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยคนเกิดปีจอทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอในเดือนมีนาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดปีจอทั้งหลายนะครับให้ได้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาคำทำนายใดในวันนี้ที่เป็นคำทำนายที่ดีฟังแล้วเสริมสร้างพลังใจก็ขอให้เก็บไว้เป็นพลังคำทำนายใดที่มันเป็นพลังงานด้านลบหรือว่าเป็นเรื่องไม่ดีก็ฟังแล้วเตือนสติให้ระมัดระวังให้มากในการใช้ชีวิตนะครับคนเกิดปีจอทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับคนเกิดปีจอทั้งหลายครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีจอทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ